ที่ท่าเทียบเรือคลองบางสน ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร นายมงคลสุขเจริญคณา ประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย ร่วมประชุมตัวแทนชาวประมงและชาวบ้านในพื้นที่ สี่ ตำบลของอำเภอปะทิว ประกอบด้วยตำบลปากคลอง ตำบลชุมโค ตำบลบางสน และตำบลสะพลี รับฟังปัญหาและแสดงความคิดเห็นกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบร่างประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมอำเภอปะทิวในพื้นที่บริเวณชายฝั่ง สี่ ตำบลประกอบด้วย ตำบลปากคลอง ตำบลชุมโค ตำบลบางสน และตำบลสะพลี ลงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ในระยะยาว โดยมีผู้ร่วมประชุมประมาณ สองร้อยสามสิบ คน นอกจากนั้นยังมีรองประธานสมาคมการประมงทั้ง สาม คน คือนายไตรเลิกษ์ มือสันทัด นายพิสารสันติวิชยะนายประเสริฐแตกช่อ รวมทั้งนายปรีชาสุวีรานุวัฒน์ นายกสมาคมชาวประมงปากน้ำหลังสวน ดอกเตอร์วิชาญสิริชัยเอกวัฒน์ ที่ปรึกษาสมาคม พันตำรวจตรีเสงี่ยมสำราญรัตน์ นายกสมาคมประมงปากน้ำชุมพร นางชงโค นินสถิต นายกสมาคมชาวประมง ประทิว คอสน ตัวแทนเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชน อำเภอประทิว โดยเข้าร่วมประชุมชี้แจงรับฟังปัญหาจากตัวแทนชาวประมงและตัวแทนชาวบ้านอีกด้วยตามที่มีข่าวแจ้งว่าก่อนหน้านั้นคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนเครือข่ายสภาองค์กรชุมชน อำเภอปะทิวประมาณ สามร้อย คน ได้มีการประชุมกันมาแล้วครั้งหนึ่ง ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่สอง ตำบลบางสน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร และผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดต่างมีมติร่วมกันว่าจะขอคัดค้านร่างประกาศกระทรวงฉบับนี้ หากรัฐบาลยังฝืนเดินหน้าประกาศใช้ต่อไป ชาวบ้านในสี่ตำบลของอำเภอปะทิวจะรวมตัวกันเพื่อต่อต้านให้ถึงที่สุดและอยากให้รัฐบาลรับฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบในระยะยาวจากร่างประกาศกระทรวงดังกล่าวอีกด้วย และพร้อมใจการที่จะเร่งรีบนำเรื่องนี้ให้เจ้าเมืองชุมพรได้รับรู้และรับทราบต่อไป
มีหน้าที่ดูแลอยู่ สร้างสร้างสีนะครับ